มานะ คือรอบนี้ไม่ได้โทรมานะ <laughs> ถ้ามาฟาวก็คือกลับบ้าน ไปสวนสน
มันจะมีอยู่นนมีคนกลาง อย่าไปจอดขวางทางจอดให้มันถูกระเบียบ นี่ไงเราก็ได้มาถึงแล้วมีคนกลางอยู่
นั่นไงมีเต็นท์หนึ่ง ไปลงไปดูกัน
มาถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์นะครับตรงนี้ตรงสำนักงานนะครับจุดกางเต็นท์สำนักงาน อย่างโน้นเราก็ต้องไปติดต่อ สำนักงานนี้เราก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ คนละห้าสิบบาทนะครับ เด็กไม่คิดนะครับ ก็คิดแต่ผู้ใหญ่ คนละห้าสิบบาท แต่จุดนี้ก็ไม่มี ไม่มี ปลั๊กไฟนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงอาคารตรงนู้น ก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเนาะ อ้าวเป็นเต็นท์ของเจ้าหน้าที่เหรออันเนี้ย ฮะ
นี่นี่แถวนี้ ตรงนั้นก็ได้
เราจะกางตรงไหน
ตรงนี้ไม่โล่ง
ตรงร่มเลยนะ ก็ได้อย่าไปนี่ดิเต็นท์ใครเขาอ่ะ เขามากางไว้แล้วเขาไปพายเรือหรือเปล่า
หรือว่าเราอยู่ตรงนั้นไหม
นี่เดี๋ยวครับวิวรอบๆจะใกล้ไปดิ
มันใกล้เข้าไปปะ
เอาข้อนี้เลยเหรอ
อืมเอาคอกนี้ แล้วก็ผูกเปนอนได้ ไม่ต้องขึ้นไฟชีตเนาะน่า
พฤกษศาสตร์ของจังหวัดระยองนะ
ใช่
ที่เรามากางเต็นท์ดูเต็นท์เราอยู่ฝั่งโน้นนะ
ใช่
เออตรงไหนสุดาน้อง ตรงโน้นเต็นท์เราสีชมพู
ใช่
ไงสีสันสวยงาม ลานกว้างอยู่เนาะกางได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบเต็นท์เนาะกางได้เยอะนะ
ตอนได้แล้วก็ผมไม่มากับเพียบอยากมาได้เยอะอยู่นี่
เดี๋ยวจะพาไปดู คนมาน้อย คนเขาไปกางอีกที่ไงมีสองที่ไง เดี๋ยวไปดูตรงโน้น
ทำไมเขาใจร้ายกับเราจัง
เสียละ
ที่มานี่ล่ะ
ตรงนั้นมีเรือตรงนี้ก็มีนะแต่ไม่มีคนพายเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตรงโน้นนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้
อืม
ห้องน้ำตรงโน้นเดี๋ยวพาไปเดินไปห้องน้ำไป เดินไปดูดิ ห้องน้ำมีกี่ห้อง เดินไปก่อนนี่ เดินไปก่อนนี่
ล้ม หนูล้มอ่ะเจ๊พ่อ
ไม่ล้มหรอกสดาแข็งแรงอยู่แล้ว
พ่อมีน้ำมาจากหนูด้วยอ่ะ
น้ำที่ไหน
ไม่รู้ ฉี
ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
น้ำฉี่ไก่เปล่า
ห้องน้ำเขาแยก ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายเนาะ ห้องน้ำเขาแยกกันนะ อันนี้เป็นห้องน้ำชาย
นี่ก็ตก
โอ้ห้องน้ำเยอะอยู่นะ มีหลายห้องอยู่ เดี๋ยวไปดู นี่ห้องน้ำผู้ชาย อู้สะอาดอยู่นะ นี่ คนระเบียบเขาก็ตามนี้นะครับ สะอาดไหมได้เนาะ นี่ห้องน้ำผู้ชาย
เอาทำไมเป็นทำไมเป็นเหมือนบ้านเราไม่ได้
นี่ไงนี่ก็มี คือมีแบบนั่งหลายอัน
ใช่แต่ทำไมมันมีไอตัวแบบไออย่างนี้อยู่อ่ะ
นี่ห้องน้ำดู
เออ ทำไมมีไอตัวแบบ
มีที่ล้างมือหนึ่งสองสาม
สีดำๆ
สี่ห้าหกโอ้มี เจลล้างมือด้วยไป
อันนี้ฝั่งของผู้ชาย
ใช่ของผู้ชาย แล้วก็จะมีที่นี่นะ อันนี้ฝั่งของผู้ชายโอ้มีโถฉี่เหมือนของผู้ชาย มา ห้องน้ำก็จะมีทั้งแบบ ชักโครกแล้วก็ แบบนั่งยองเนาะมีให้เลือก เออมีให้เลือก
แต่ของผู้ชายก็เป็น
แล้วก็จุดกางเต็นท์เราอยู่ตรงโน้นไปเดินเราเดินไปทางนี้ก็ได้นะ นี่
เอาแล้วไม่บอกแหละเดินไปมั่วๆ
เราก็ไม่ต้องเดินไกลไง ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเดินไกลเนี่ย เดินมาแค่ประมาณ ยี่สิบเมตรหรือว่าห้าสิบเมตรประมาณนี้เนาะ เราก็ถึงที่กางเต็นท์เราแล้ว ที่กางเต็นท์ลานสะอาดนะครับเนี่ยครับตัดหญ้ามีก๊อกน้ำ เป็นระยะระยะนะครับก๊อกน้ำเนี่ยมีก๊อกน้ำตรงนี้ น้ำมีทั่วเลย ลานกว้างนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหมาก ต้นหมากหรือต้นปาล์มไม่รู้ตรงนี้ เราก็เข้าไปกางใต้ต้นไม้ได้ เวลาเก็บก็ไม่ร้อนนะครับตรงนี้